เอาละค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมวิดีโอนี้อยู่นะคะ วันนี้ก็ จะมา ทำการสำรวจต้นวานิลาที่ปลูกเอาไว้เป็น ระยะเวลา 13 ปีแล้วนะคะทุกคน ดูสิคะ มันขึ้นไปสูงมาก จนไม่รู้ว่าจะขึ้นไปเอา ลงมาได้ยังไง คือแบบ สูงมากจริงๆค่ะ ส่วนของเนี้ย เป็นส่วนที่หนูดึงลงมาแล้วนะ มันหักด้วยอ่ะทุกคน เสียดายมาก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันยังใช้ได้อยู่เนาะ ดูลำต้นค่ะ ใหญ่มาก สมบูรณ์ แล้วก็ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ มีก้านดอกออกมาแล้วค่ะ แต่ว่า ยังไม่รู้วิธีการรักษา ตาดอกมันยังไงค่ะ คือ ยังมีอีกแค่อันนี้อันเดียวที่ยังไม่ร่วงนะคะ ส่วนของอื่นๆนี่คือ ตาดอกร่วงหมดแล้วค่ะ เสียดายมาก เพราะว่า ยังไม่เคย ไปเรียนรู้นะคะ วิธีการรักษาตาดอกต้องรักษากันยังไง ส่วนต้นนี้ จะมีอายุ 2-3 ปีขึ้นไปนะคะ ต้นนี้ 2-3 ปีค่ะ ต้นจะอยู่ประมาณเนี้ย ประมาณ 160-170 เซนติเมตรแล้วนะคะ 2 ปีถึง 3 ปีค่ะ สูงมากทุกคน ถ้าดูแลได้ ดีเยี่ยมกว่านี้ คือจะโอเคมาก แล้วดอกก็จะ ออกเร็วกว่านี้มากเลยนะคะ นี่ดู ใบคือ ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะ โห ใหญ่ยาว ลำต้นก็โห แต่เสียดาย คือ ยังไม่รู้ ว่าต้องใช้ ปุ๋ยหมัก ชนิดไหน ถึงจะเข้ากันกับ ต้นวานิลลา ท่านใดที่ รู้วิธีการทำปุ๋ยหมัก จากปลาสดหรือว่าจากอะไรก็ตามนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาวิธีทำไปลองทำมาใช้ดูบ้างค่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กัน ว่าก้านดอกมันน่ะ ออกมา 3-4 ก้านได้แล้วนะคะ แต่ว่า คือซีล่า ไม่รู้จากวิธีรักษาตาดอกมันนะคะ ซีล่าก็เลยต้อง ยอมปล่อยให้มันร่วงไปนะคะ ดูสิ นู่น ก้านที่2ที่3ที่4ข้างบนค่ะ ซีล่าเสียดายมาก ส่วนก้านดอกของนี้ ก็อยู่ในระยะเวลาประมาณ 2 เดือนได้แล้วมั้งคะ 2 เดือนเศษๆแล้วค่ะ ดูนี่มันแห้งหมดแล้วค่ะ เสียดายอ่ะ แล้วช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่าง การเพาะชำหรือ ขยายพันธุ์ต้นวานิลากันนะคะ เราติดตามชมกันได้เลยนะคะ แล้วถ้าใคร มีข้อมูล ของการทำปุ๋ยหมักจากปลาสดหรือว่าจากอะไรก็ได้ที่สามารถใช้ได้กับต้นวานิลานะคะ และจะช่วยเร่ง ให้มันออกดอกได้ไวขึ้น ก็ ช่วยกันคอมเมนต์ ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวซีล่าจะเอาไปใช้ค่ะ แล้วก็ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะ เอาไว้ซีล่าค่อยมาอัปเดตวิดีโอหรือมาคุยเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ต้นวานิลาในคลิปต่อไปกันนะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่คอยรับชม ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ